เพลงเธอยืนคอยใคร เธอใครใครยืนคอยใคร อ๋อท่อนนี้เหมาะกับเขา เธอมายืนคอยใคร ต้องการแค่นี้ ต้องการให้ถามและตอบแค่นี้ ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่าย4 โมง อ๋อเราต้องการแค่นี้ต้องการแค่เราคุยกันแค่นี้ พูดง่ายกว่าแม่ อ๋อไปญี่ปุ่นด้วยครับยายพรไปญี่ปุ่นจ้ะเอาหนุ่มญี่ปุ่นมาฝากไม่เอานะ จ้ะจ้ะเอาหนุ่มญี่ปุ่นมาฝากไม่เอานะยายพร อะไรนะฮะ FG รวมภาค รวมภาคเลยฮะ ครับภาคไหนครับเนี่ย ภาคกลางนะฮะ ภาคอวสานเลยฮะไม่ยังไม่อวสาน ภาคพิสดารเลยฮะ ไม่น่านะฮะมีแต่คนหน้าตาดีๆแม่ไม่พิสดาร ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับสรุปภาคไหนบ้างครับเพลงพี่หนิงก็ไม่ร้องทีนะ ขอบคุณครับ จำได้ครับคุณแม่ ศรเพชรมีเพียงก็แค่เสียงเพลง ไม่ขี่รถเก๋ง ติดแอร์บีบแตรเรียกน้อง คนเรียกไอ้ทันบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทองอาชีพก็แค่นักร้องไม่ใช่เจ้าของภาษา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับรู้สึกถูกชะตากับชายหมวกดำแปลกๆ ครับผมฮะ สั่งได้สั่งแล้วเหรอฮะครับเพลงในคลังเหลือเยอะเลยแม่หนึ่งนะ ไปต่อเลยจ้ะ ต่อเลยครับพี่อะไรนะ หมวกดำแม่ไปขอให้ แม่ไม่ต้องขอหรอก รุ่นนี้เดี๋ยวควงเชือกไปดึงมา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบตาลแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบาตาคมวายผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเมาไม้ปองใครใครก็อยากจะ ลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมากมายเพราะเขาชื่นเพราะเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบตาลแรงลม ผลิดอกสีแดงมันชม โลมแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมากมายเพราะเขาชื่นเพราะเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบตาลแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล่อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณครับ ไทยทั้งสี่ อยู่ข้างหลังนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวต่อกันเลยยาวๆนะฮะมา ส วยขยี้ใจสาวไม่ห่างนางใหม่ ลูกดี ส่งแก่ใส่เขินเขินบะสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดกระบุญใดใด สวดทรง องค์เอวเบยอลางานสร้างคักอีดี สนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้สิได้บายสีสู่ขวัญรับนาขอบคุณครับ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี โอ้โห หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง มา ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือ สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคย ผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องที่เสียวางเอา ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมันลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดีและยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย หน้าแม่ยอดยายี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ